สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยพาบุกนะครับ สวนมะพร้าวครับ เป็นแหล่งกำเนิดของต้นมะพร้าวน้ำหอม ต้นมะพร้าวน้ำหวาน แล้ววันนี้ไม่ใช่ว่ามีแต่หอมกับหวานอย่างเดียวครับ แล้วยังมีมะพร้าวที่แปลกนะฮะต่างๆ นานามาให้ท่านผู้ชมที่รักในการปลูกต้นมะพร้าวนะฮะที่ศึกษาอยู่ วันนี้เรามาพบกับเจ้าของสวนนะครับมะพร้าวหนุ่มหล่อไฟแรงคนนี้เดี๋ยวชื่ออะไรเดี๋ยวเราต้องถามเจ้าของสวนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับ
อ่า คนเดิมฮะ <laughs> ออด
เพลินเดอร์ ออดครับผม
อ่า อยู่ที่บ้านสวนครูต้อมบ้านไร่ในออดครับ
บ้านสวนครูต้อมบ้านไร่ไอออดนะครับก็ตรงที่หนองปลือบางละมุงชลบุรีนี่เนาะ
ในออด ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับหนองปลือ
น้องออดนะครับ ก็ตอนนี้เราเคยมาถ่ายทำเรื่องชนิดของมะพร้าวกันโอ้โหกี่ชนิดนะน้องออด
พร้าว อ่า ทั้งหมดเก้าครับ
เก้าชนิดนะครับ
เก้าชนิด ใช่
อ้าวมีสีหม้อสีหมูมะพร้าวหอมมะพร้าวหวาน
ใช่ครับ
อะไรอีกเยอะแยะมากมาย
เยอะแยะครับ เยอะ เยอะ เยอะมาก
<laughs> อ่าแล้ว
มะพร้าวมันแยกย่อยไปได้หลายสายพันธุ์
ครับแล้วน้องออดจากวันนั้นนะครับ ที่เราได้คุยกันมาก็เกือบจะครึ่งปีแล้วป่ะ
ครับ
อ่าประมาณครึ่งปีครับ เป็นยังไงบ้างกิจการของเราตอนนี้
<laughs>
อ่า เรื่องต้นกล้ามะพร้าวน้องออดครับ
ก็จากที่ได้เอ่อออก YouTube ก็ลูกค้า เอฟ ซี ก็มาเยอะครับ
อ่ามาเยอะนะ
มาเยอะมาเยอะ
ต่างๆนานาหลายๆจังหวัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ หลาย ๆ จังหวัดโทรมาสอบถามเรื่องวิธีการปลูก
เมื่อกี้ ครับ
เรื่องต้นพันธุ์กันเยอะครับ
อืม ก็
ยินก็ดีใจครับ ดีใจที่เขาได้โทรมาสอบถาม
อืม
อย่างที่ อย่างที่ผมได้บอกไป ก็คือซื้อไม่ซื้อไม่ว่า ขอให้โทรมาสอบถาม
อ่าปรึกษาได้
ปรึกษาได้ครับ
ไม่คิดตังค์นะ
ไม่คิดตังค์ครับ
ถ้าสนใจมะพร้าวน้ำหอมหรือน้ำหวานนะครับจะไปปลูกเองก็ติดต่อได้อ่าหรือให้คำแนะนำได้ใช่ไหม
ใช่ ได้ใช่ครับ ได้ ใช่ครับให้คำแนะนำ
อ่าไม่ซื้อไม่เป็นไรนี่ใช่ไหม
ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรพี่ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับขอเพียงให้
<laughs> เออ
ให้โทรมาถามมาพูดคุยกัน
เออ
บางที
ครับ
แต่ละพื้นที่มันเจอประสบปัญหาไม่เหมือนกัน
ครับผมอืม
เราได้เรียนรู้ไปด้วย
ครับนี่แหละในความ
ใช่
อ่า ในความใจดีของน้องออดนะครับ ก็แบ่งปันนะครับประสบการณ์ความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกร
ใช่
ที่จะลงมะพร้าวปลูกมะพร้าวหรือว่าเป็นเกษตรกรมือเก่าที่ทำแล้วนะฮะแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็อยากจะมาปรึกษา
อืม ได้
ก็ติดต่อติดต่อน้องออดได้เลยใช่ไหมครับเบอร์โทรเอาขึ้นต้นก่อนเดี๋ยวเราจะลืม
ใช่ครับ อ่าเบอร์โทร ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
หนึ่งศูนย์แปด
ครับ
ศูนย์แปดสี่เก้า ครับ
ครับผมอืม
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง
ครับ
ไอ ดี ไลน์ ก็คือ เอ โอ ดี แปดเจ็ดสองศูนย์ ครับ
เอ โอดี
โอ ดีแปดเจ็ดสองศูนย์
ครับผม
ครับผม
อันนี้
ก็บางทีถ้าโทรมาไม่รับ บางทีอาจจะอยู่ในสวน เดี๋ยวผมโทรกลับ
อ่า
หรือทางดีก็ทักไลน์ทิ้งไว้ เดี๋ยวมาพูดคุยกันในไลน์ก็ได้
ครับจะสะดวกกว่าเนาะครับบางทีช่วงเวลางานแต่นี้ช่วงแดดร้อนๆบ่ายสองนี่ก็
ใช่ ใช่
อันนี้ก็อยู่ใช่ไหม standby อยู่ที่สวน
อยู่ อยู่ อยู่ครับ สแตนบายที่สวน ถ้าจะมาอย่างหน้าสวนน่ะ ก็โทรมานัดก่อนล่วงหน้า
ครับผม
บางทีช่วงจังหวะไปส่งงานลูกค้าที่กลับบ้านอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า ครับผม
เผื่อจะได้ไม่คลาดเคลื่อนกัน
ก็มาไม่ยากครับสวนน้องออดครับ หาวิ่งสายมอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะครับจ่ายด่านเก็บเงินสุดท้ายเข้าพัทยา
ท้าย เลี้ยวอ่าได้
แล้วชิดออกเลย
ใช่ครับ เลี้ยว อ่า ชิดซ้าย
ชิดซ้ายออกคู่ขนานและยูเทิร์นกลับมา
ใช่ครับ
นะครับสวนก็อยู่หัวสะพาน
ใช่
หนองปลือพอดีเลยครับผม
ใช่
ตรงหน้าด่านเก็บเงินพอดีนะครับก็ติดต่อมาได้เอาวันนี้นะครับพี่หนึ่งก็ต้องมา
ครับ
อัปเดตให้กับ สวนน้องออดอีกทีนึง
ครับ
ว่าวันเมื่อก่อนแล้วเราพูดถึงมะพร้าวเก้าสายพันธุ์นะซึ่งเป็นมะพร้าวเศรษฐกิจเนาะ
ใช่
ใช่ที่เอาไว้ทั้ง
ใช่
กินทั้ง
กิน ขาย จำหน่ายอ่า
อ่า
กิน แล้วก็ขาย
อ่าครับผม
จำหน่ายได้แปรรูปได้หลายอย่าง
อ่าแปรรูปได้นะครับก็เป็นใช้อุปโภคนะฮะบริโภคนะครับผมแต่ตอนนี้เรามาพูดถึงมะพร้าว
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
แปลก
แปลก
อ่าเนี่ยน้องออดก็ไม่มีเฉพาะแค่เก้าสายพันธุ์วันนี้เรามาดูเรื่องมะพร้าวแปลกนะครับอ่าแปลกยังไงนะครับเอา
แปลก แปลกยังไง
สายพันธุ์แรกแล้วกันเอาที่อยู่หน้าน้องออดเลยวันนี้
อ่า อันนี้คือ
อ่าไหนครับน้องออด
โอเค อันนี้
อ๋อตอนนี้
ซูมไป
นึกว่าจะเตรียมเก้าอี้มาให้นั่งแต่เอาให้มะพร้าวนั่งเอาโอเค
อันนี้คือสีทอง
มะพร้าวสีทอง
สีทอง สีทองซึ่งต่างจากสีท้องที่เรา
โอ
เรา เราขายเป็นลูกอ่อนนะ
ครับ
อันนี้จะโดนแดดไม่ได้ อันนี้เป็นไม้สวยงาม
อืม ครับ
เป็นไม้ประดับ
คือออกงอกมาก็เป็นสีทองแบบนี้เลยอืม
ใช่ครับ สีทองแบบนี้เลย จะทอง จะทอง ทองเด่น สีเหลืองเด่น
ครับ
ซึ่งเขาจะโดนแดดไม่ได้
อันนี้มันจะเป็นทั้งต้นเลยทั้งทลายหรือว่าเป็นเฉพาะบาง
เป็นเฉพาะลูก
เป็นเฉพาะบางลูก
ใช่ครับเป็นเฉพาะบางลูก
อ๋อ
คือในในทลายหนึ่งบางที
ครับ
ต้นหนึ่งอ่ะ อย่าง อย่าง อย่างต้นแม่เขาเนี่ย
ครับ
เป็นทุกทลาย ทลายละลูก
อืม
แต่ว่าจะความสมบูรณ์จะไม่สมบูรณ์
ครับ
ทุก ทุก ทุกลูกนะ ที่ที่เขาเป็น
มันจะมีสีเขียวปนไหมน้องออด
ใช่ มีสีเขียวปนครับ มีสีเขียว
แต่อันนี้มีไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
โหนี่คือทองทั้งแท่งทั้งใบนะครับ
ใช่
ก็แต่แต่ต้องมาปลูกไว้ในร่มใช่ไหมน้องออด
ใช่ครับ โดน โดนร่ม โดนแดด โดนแดดแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ครับผม
โดนแดดสิ
ลำไรลำไรนะครับผมอันนี้ถือว่าเอาไว้เป็น
ใช่
มะพร้าว
ไม้โชว์
ไม้โชว์นะครับ
อ่า มะพร้าวโชว์ครับ
มะพร้าวสวยงามมะพร้าวโชว์นะครับ
ใช่ นี่ครับ ก็จะเสิร์ฟ
อืม นี่
สวย
โอ้สวยจังเลยครับอันนี้ต้องไว้ในห้องกระจก ติดแอร์แสงลำไรลำไรอย่างนี้นะโอ้โห
<chuckles> ใช่ ครับผม
แล้วเราลองบอกได้ไหมครับตรงนี้เราสามารถเพาะเลี้ยงได้ไหม เพาะเลี้ยงก็คือ ต้นกล้าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ เพราะ หนึ่ง ตราบใดที่เขาไม่สัง สามารถสังเคราะห์แสงได้ เขาจะไม่มีลูกให้เรา
อืม
ใช่ เพราะเขาโดนแดดไปเขาจะไหม้
อือฮะ
เริ่มไหม้
อ๋อนี่คือถ้าโดนแดดนี่ไหม้เลย
ไหม้เลยครับ ไหม้เลย
อ๋อเขามียินด้อยของเขาอ่าคือความแข็ง
ใช่มียีนด้อย คือนี่น่าจะเป็นความปด ผิดปกติของ ของพันธุกรรมของยีนเขา
ครับ
ตอนที่เขา เขาเกิดมา
ครับ
เป็นความผิดปกติ แต่ต้นนี้มีจริงๆ อ่า เป็นน้ำหอมต้นเดียวเลย แล้วก็มีสีทองติดมาทุกรอบ
อ๋อ คือต้นแม่คือเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอม
หอมธรรมดาครับน้ำหอมธรรมดาแล้วก็จะติดสีทองมาทุกรอบ
หอมธรรมดา อ๋อ
แต่ทุกรอบหมายความว่าอาจจะไม่สมบูรณ์เหมือนอย่างนี้ บางทีต้นอาจจะลีบ
อืม
จะเสียว จะเล็กใช้ไม่ได้
อืม
แต่จะมีมาทุกรอบครับ บางช่วงจังหวะทลายหนึ่งติดมาสองลูกสองต้นก็มี
อืม แปลว่าของมันหายากเนาะเนาะ
หายากครับ หายาก
มันต้องมีมูลค่าแน่นอนเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมน้องออด
ใช่ใช่
อย่างราคาประเมินที่มีอ่าลูกค้ามาดูเนี่ยน้องออด
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่อย่างที่ผมขายอยู่อะ ที่ผม ผมขายอยู่ เคยขายอยู่ก็ประมาณต้นละห้าร้อย ห้าร้อยไม่รวมส่ง
อ่า
ห้าร้อยไม่รวม ไม่รวมค่าส่งนะ
ไม่รวมค่าส่งครับ
ส่งใช่ แต่ต้องตอนส่งต้องต้นเล็กกว่านี้ครับ
ก็
ต้นใหญ่อย่างนี้ส่งไม่ได้นะ
ส่งไม่ได้ต้องมารับเอง
ใช่ ใช่ อย่างนี้ต้องมารับเองใช่
ใช่ครับ เดี๋ยวเกิดความเสียหายใบหักใบ
ใช่
ช้ำไปครับ
ก็ก็ไม้พวกนี้ต้อง ต้อง ต้องบอกกับผู้ชมก่อนว่า สำหรับคนที่ชอบเล่นจริงๆ
อืม
คือสำหรับคนที่ชอบมีความชอบในในมะพร้าวแปลกไม้แปลกๆจริงๆ
อืม
เพราะว่ามันดูแลค่อนข้างยากนิดนึง มันไม่เหมือนไม้อย่างอื่นทั่วไป
ครับ ครับ โอ้เดี๋ยวอันนี้นี่เป็นที่ต้องตามหมายใจอย่างนี้เกษตรกล้วยก็หมายไว้แล้วเนี่ย ตอนนี้ถ้าถ้ามีออเดอร์อย่างเงี้ย มันเราสามารถจัดหาให้ลูกค้าเลยไหมหรือว่ามันน้อย
ไม่ มันน้อยครับ ซึ่งเรารับปากลูกค้าไม่ได้
อืม อ๋อ
เรารับปากลูกค้าไม่ได้
ถ้ามีเท่านั้น
ถ้ามีเท่านั้น
อ่า
ถ้ามีเท่านั้น
ก็สั่งจองไว้อาจจะข้ามปีก็ได้
เออ ใช่ครับ
<laughs>
ใช่ครับ
อ่า
ถ้ามีเท่านั้น ถ้ามีเท่านั้น
อันนี้เท่ากับว่า พันธุ์อื่นมีไหมนอกจากพันธุ์น้ำหอมแล้วนอด
อ่า สีนี้เหรอครับ
ครับผมมะพร้าวสีทองนี่ครับ
อ่า มีครับ เป็นมะพร้าวแกงสีทองก็มี
มะพร้าวแกงสีทองก็มี
ก็คือ คือจะเป็นสีอย่างนี้เลยนะ
ครับ
สีทองอย่างนี้เลย
แล้ว น้ำมะพร้าวแกงสีทองกับมะพร้าวน้ำหอมสีทองอันไหนจะดีถ้าเรามาปลูกแบบนี้ครับ
คือก็มันได้ทั้ง ทั้งสองแบบครับ คือมันเป็นไม้ประดับ
ครับ
ซึ่งเราปลูกไว้หวังกินลูกไม่ได้
อ
อืม มันเป็นืไม้ประดับ
ม ครับ
สำหรับคนที่ชอบ มีความชื่นชอบอืม
ไว้โชว์สวยงาม
ไว้โชว์สวยงามใช่
เอาไว้เป็นทำบอนไซอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
อาใช่ครับ
อืม
ใช้ทำบอนไซ
ใบมันก็ ก็สวยนะสีเขามีเอกลักษณ์ของเขาเป็นสีเหลืองทอง
ใช่ อัน อันนี้จะขาวออกขาว อันนี้จะสีทอง
อืมถ้าเขาแก่จะเป็นสีขาวใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับขาว
ใบแก่ขึ้นก็เป็นสีขาว
ใช่ แล้วก็มีอย่างมะพร้าวเผือกก็คือจะขาวหมดเลย
มีอีก
มีครับ แต่ว่ามันหายาก
อืม อืมนี่ครับ
มันหายากสำหรับสำหรับแปลงผมนะสำหรับแปลงผมฮะคือจะสีขาวทั้งหมด
ครับ ครับ
ไม่มีสีเหลือง ไม่มีสีเขียวเลย
ครับ
งอกขึ้นมาก็เป็นสีขาว
ครับนี่แหละครับคือมะพร้าวสี
ทอง
สีทองนะครับ
ใช่ครับผม
สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามเบอร์โทรน้องออดที่ขึ้นไว้ตอนแรกเนาะเอาอันที่สองน้องออดเพื่อเป็นการเสียเวลา
อันที่สองก็คือ อันที่สองคือมะพร้าวด่าง
ตรงไหนน้องน้องออด
อ่า ลักษณะใบเขาจะเป็นด่างขาว
อ๋อเป็นริ้วขาว
ใช่ครับ
อ๋อนี่ดูที่ใบ
แล้ว ดูที่ใบครับอ่า
อ่านี่เพิ่งเพิ่งงอกมาเลย
ใช่ ดูที่
อือฮึ
อ่า หลังใบ
อือฮึ
หน้าใบ
อื
แต่ตัวเนี้ยเป็นด่าง
ม
ด่างขาว แต่ว่าก้านเขาไม่ด่าง ส่วนใหญ่นักเล่นเขาจะเล่นตั้งแต่โคนด่าง
อืม
ใบด่าง
อืม
แต่เนี้ยมันเป็นด่างเฉพาะใบ
ด่างเฉพาะใบ
ใช่ ด่างเฉพาะใบครับ
อ่า สำหรับนักเล่นไม้ด่างก็สามารถมาจับจองได้นะครับตอนนี้มีอยู่กี่ต้นนะในแปลงนอกตอนนี้
ใช่ อันนี้ อันนี้ก็จริงๆแล้วผมปลูกไว้ในในสวนน่ะประมาณสามต้น
ครับ
ต้น ซึ่งต้นแม่เขาด่างแล้วลูกเขามาไม่ด่าง ผมก็เลยลองทดลองมาปลูกดู
อืม
เพื่ออนาคตข้างหน้าเก็บลูกเขามาเพาะอาจจะด่าง
อ่าอ๋ออันนี้เรามีการเพาะเก็บแม่พันธุ์ไว้แล้วนะครับผม
ใช่ ใช่ใช่ครับเพาะแม่พันธุ์ไปแล้ว
อืม
แต่สมัยก่อนนะนักเล่นเล่นเยอะครับมะพร้าวด่างมะพร้าวสีทอง
ครับ อืมถ้าใบเขาโตมาจะชัดกว่านี้ไหมสีสีอ๋อ
ใช่ครับชัดชัดกว่านี้ครับ ชัดกว่านี้
สีขาวสีเขียวนี่จะตัดกันชัดกว่านี้
ใช่ครับ อ่าจะจะเป็นลักษณะนี้ อ่าจะขาวทางนี้จะเขียว
อ่า อ่า
มันจะเป็นริ้วริ้วมันจะเป็นใบใบแฉกเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
บางทีก็ขาวขาวมีเขียว
อ่า อ๋อก็จะเป็นริ้วแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเวลาเขากางใบ แต่ต้นเนี้ย อ่า เดี๋ยวก็จะตั้งทำแม่พันธุ์เหมือนกัน
อ่าการนี้ไว้ทำแม่พันธุ์
ใช่
ต้องรอใบจริงออกใช่ไหมใบเขาเรียกว่าใบอะไรใบจัก
ใช่ครับ ใบจักใช่
ใบจะออกใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าอันนี้
เตรียมตั้งตั้งทำแม่พันธุ์เหมือนกัน
ครับผม
เพราะอนุรักษ์ไว้
ก็โอ้โหนะครับแล้วยังไงก็ต้องมาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวถ้าถูกใจก็อาจจะแบ่งปันให้นะครับผม
ครับผม
เอ้าอีกหนึ่งสายพันธุ์
อ่า อ่า อีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่าง
อ่าไหนไหนเรามาดูกันหนึ่งอย่างเลย
อันนี้ อันนี้คือสามหน่ออย่างที่เราเรา
ว้าว
เราเคย
โอ
พูดคุย
้อันนี้เอามารวมกันไหมเนี่ย
<laughs> ต้นเดียวครับกะลาเดียว
โอ้
ลูกเดียว
เออครับ
แต่มีสามหน่อ
นี่ครับมะพร้าวออกลูกเดียวมีสามต้นเลยครับ
สามยอด แล้วที่สังเกตเขาจะต้นเท่าๆกันหมดเลย
เออเสมอกันหมดเลยครับ
เสมอกันหมดใช่
นี่เรามาดูอันนี้ชื่อว่ามะพร้าวอะไรครับ
สามหน่อครับแฝดสาม
สามหน่อแฝดสาม
แฝดสามเขาเรียกแฝดสาม
อ๋อ
แต่แฝดสามอันเนี้ยยังไม่เด่นพอ เพราะหนึ่ง
ครับ
มัน มันไม่ใช่โคนเดียว
อืม
มันเป็นคนละโคน
อ๋อคนละคน
ใช่ อ่า มันมีอีก อีกอย่างหนึ่งคือแฝดสามเหมือนกันแต่โคนเดียว ซึ่งเป็นคน เป็นโคนเดียวแล้วแยกออกมาเป็นสามหน่อ
สามกิ่ง
ใช่ครับ
สามหน่อสามต้นในคนเดียว
ใช่ อันนี้
อ๋อนี่
อันนี้แยกโคนครับ
อือฮึ อันนี้เหมือนแฝดสยามเลยครับอืม
<chuckles> แฝดสาม
แต่แยกเป็นสามหน่อนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้มูลค่าครับน้องออด
อ่า ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อย
อ่า
อ่า สามร้อย บาท สามร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นครับ
อืมนั่นนะ
สมัยก่อนนี้แรก ๆ เลยอะแพงครับต้นห้าหกร้อย
อืม อืม นี่แหละครับ นี่เราไม่ได้เอามาทิ่มให้มันออกพร้อมกันสามหน่อครับอันนี้มัน
สามหน่อ <chuckles> ใช่ใช่
ออกในกะลาเดียวกันเลยสามต้นนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะสวยงามนะสำหรับคนที่ชอบไม้แปลกนะครับไม้แปลกนะครับ
ใช่ สามต้น ใช่ แปลกใช่ ไม้แปลก
อ่าเดี๋ยวน้องออดก็จัดสรรหันหามาให้เนาะ
ใช่ครับ ไม้แปลก
อัน ราคาก็ได้แอบบอกไปแล้วกระซิบกระซิบแล้วครับผม
ครับ ใช่ครับ ก็อยู่ที่ราคาประมาณนั้นนะตอนนี้ราคาไม่แรง
อืมครับผม ไม่แรงเหมือนเมื่อก่อนนักนะฮะ
ใช่ไม่เหมือนเมื่อก่อน
เอาท้ายสุดสุดท้าย
ท้ายสุด สุดท้ายก็คือพี่ใหญ่
พี่ใหญ่นะครับตอนนี้พี่ใหญ่นี่ต่อหน้า
พี่ใหญ่
อ่าน้องออดหรือเสียออดนะครับกี่ปีละตอนนี้
อันนี้ตั้งแต่เริ่ม เริ่มเพาะมะพร้าวใหม่ ๆ
ครับ
อ่า เริ่มเพาะมะพร้าวใหม่ ๆ แต่ แต่นี่ยังไม่ใช่ต้นแรกนะ
ครับ
ต้นแรก ต้นแรก ต้นแรกที่อยู่ที่บ้านน่ะมันตายไปแล้ว
อืม
ที่มาทำ นี่ต้นนี้อายุพันธุ์น่า สี่ปีขึ้น
สี่ปีขึ้น
ใช่
ยังไม่หลุดกะลาเลย
ยังครับ ยัง กะลายังไม่หลุด
อ่ากะลายังติดก็
จั่นยังไม่ออกเลย
อ่า อ๋อต้องรอจันออกใช่ไหม
<laughs> ต้องรอจั่นออก
นี่แหละครับ
ยังไม่รู้จะ จะได้เห็นจั่นเมื่อไหร่
อันนี้ก็น่าจะสี่หลัก ห้าหลักนะครับ
ใช่ ใช่
อ่าก็
ถ้า ถ้ามีจั่นออกอะ ราคาก็จะอยู่ที่ หกหลักน่าจะได้
อ่ารอจันออกก็จะเป็นหกหลักนะครับ
ใช่
ตอนนี้อยู่ที่หลักสี่อยู่
หลักสี่
กับอยู่ที่กรุงเทพและหลักสี่
<chuckles>
นะฮะก็
ก็ก็ ก็คือลักษณะเขาไม่โตแคระแกร็น
อือฮะ ลองยืนน้องออดลองยืนเทียบนะครับเมื่อเทียบกับอันนี้ใส่กระถางนะกระถางเขาก็สูงนะ
ใส่กระถาง ใช่ครับ
อ่าเทียบกันเอวยังไม่ถึงเอวน้องออดเลยนะครับ
เออใช่ใช่ครับ ใช่
อืมสูงประมาณ ครึ่งเมตรได้เนาะครับผม
ใช่ครับประมาณ ห้าหกสิบ เซน
นี่แหละความสวยงาม
โคนโคนเขาใหญ่ ดูลักษณะโคน
อืม ใช่ใช่
โคนเขาใหญ่
คนอ้วนใหญ่นี่
ใช่ กะลายังไม่เปื่อยเลย ยังไม่หลุดเลย
อืม
ใช่ กะลายังไม่หลุด โคนใหญ่
อันนี้เปลี่ยนดินไหมครับ
ต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนใช่
ต้องเปลี่ยนนะดูแลต้องเปลี่ยนดิน
ต้องเปลี่ยนดินดูแล คือ ไม้พวกเนี้ย ถ้าเราไปเลี้ยงใส่ปุ๋ยหนัก ปุ๋ยเยอะเกินอะ บางทีมันก็พุ่ง
อ๋อจะพุ่งจะใหญ่ยัง
ใช่ จะใหญ่อย่างเดียวครับ
อ่าอันนี้เราเลี้ยงเป็นบอนไซเป็นไม้แคะ
เออใช่
เพื่อสวยงามนะครับ
ใช่ครับ ก็คล้าย ๆ ทำคล้าย ๆ Bonsai อะ แต่ว่าเราต้องกรีดบ้าง
อือฮะ
อย่างเงี้ย
ครับ
อย่างผมไม่มีเวลากรีดเงี้ย ผมก็ปล่อยให้มัน
อืม
ตามธรรมชาติของเขาถ้าเรากรีดอะก็จะทำเป็น
ครับ
Bonsai ก็คือแคะทรง
ครับ
Bonsai แต่นี่เราไม่ได้กรีด
อืม
ไม่ได้กรีดรกออก
อืม
ไม่ได้กรีดรกออก
รายก้าน
ก็
แรกๆก็ยังอยู่เลยนะฮะ
ยังอยู่ครับ ยังอยู่
ใบจักใบแรกๆก็ยังอยู่นะโห
ยังอยู่ ยังอยู่
ทนทานถาวรดีสามสี่ปีแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้น้ำหอมเออต้นมะพร้าวน้ำหอมน้ำหวาน หลายๆสายพันธุ์รวมทั้งไม้แปลกนะครับก็คือต้นมะพร้าวแปลกนั่นเองน้องออดก็มีสะสมไว้นะครับเอฟซี
ใช่ ใช่ ครับผม
ท่านใดนะครับที่รู้จักน้องออดนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะแบ่งปันแบ่งปัน
แบ่งปันครับมีต้องบอกก่อนว่ามีของ
อ่า
ก็ถ้ามีถ้ามีสินค้าถ้ามีนี่เราก็แบ่งปัน
ครับผม
แบ่งปันให้ครับ
อ๋อนี่แหละครับก็ถือว่าใครรักความสวยความงามหลังจากที่เอาเป็นไม้เศรษฐกิจเอาไว้กินน้ำไว้กินผลไว้กินต้น
ใช่ อ่า ผมจะบอกงี้ก่อนอย่างเงี้ยลงปลูกดิน ลงปลูกพื้นดินก็ได้
อ่าฮะ
แต่จะให้ลูกช้า ส่วนใหญ่เขาจะปลูกโชว์
อ่า
ใช่ส่วนใหญ่จะปลูกโชว์
ครับผม ครับนี่ถือว่าสวยงาม
ใช่ครับ
วันนี้ก็ถือว่าอ้าวโอ้โหเหมือนนัดกันมาเลยครับ
<laughs>
มาเจ็ดห้าห้ามาแล้วเหมือนนัดกันมาเลยครับโอ้โหนะครับมาแล้วนะครับนี่ครับเราก็ถือว่ามาอัปเดตนะครับ
ครับผม
น้องใหม่เกษตรกรน้องใหม่ที่ใจดีแบ่งปันทั้ง
ไม่ใช่ ความรู้
ความรู้นะครับแล้วก็เทคนิควิธีการดูแลแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
ต้นพันธุ์หาจัดสรรต้นพันธุ์ที่แท้แท้
แท้ให้ลูกค้าครับ
ต้องต้องบอกเลย confirm แท้
แท้ครับเน้นแท้อย่างเดียวครับเน้นแท้อย่างเดียว
นะครับผม เน้นแท้นะครับ
เน้นแท้อย่างเดียว
ให้กับ พี่น้องเกษตรกรนะครับมือใหม่
ครับ ใช่ครับ
มือเก่านะครับได้อย่างมั่นใจ
ใช่ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะกลาย
ไม่ต้องกลัวว่าจะกลาย ต้องกลัวว่าจะปน
เออ
เรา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 เน้นเป็นของแท้ครับ
อ่า
แล้วก็อย่างเรื่องต้นพันธุ์น่ะถ้าไม่สมบูรณ์จริงเราไม่ส่ง
อ่าฮะ ครับ ไม่ส่งนะฮะอันนี้
ใช่ครับ
การันตีด้วยคุณภาพนะครับ
ใช่ครับ ใช่
ถ้าจะติดต่อน้องออดหรือว่าดูอัปเดตย้อนหลังดูในช่องทางไหนบ้างครับ
อ่า อัปเดตช่องทางนะฮะ ก็มี เอ่อ อย่างอย่าง Facebook อ่าเอา
ครับ
Facebook ก่อน Facebook ผมก็คือคนบ้านสวนหกสี่เอี่ยว
ครับ ครับ
อ่า เพจก็มีบ้านสวนครูต้อมบ้านไร่ในออด
ครับ
อ่า ช่องทาง YouTube ก็บ่าวยุทธพาจวด แล้วก็เกษตรกล้วยๆครับผม
โอ้พาจวด ครับผม
ครับผม
หันมาแล้วครับมาพูดถึงก็มาเลยครับท่านผู้ชมครับวันนี้นี่ฮะย่องย่องอยู่ด้านหลังผมว้าย นะครับผมนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นช่วงท้ายรายการนะที่น้องออดมาให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นมะพร้าวที่ไว้สวยงาม
ใช่ครับ
เอาไว้ประดับนะครับนอกจากเอาไว้เป็นอยู่ในไร่ในสวนแล้วเอาไว้อยู่ในอาคารบ้านเรือนนะครับเพื่อเป็น
ใช่ ใช่
ประดับบารมีนะครับผมอย่างที่เราเห็นต่อหน้าท่านผู้ชม
ใช่ ใช่
ณตอนนี้นะครับทั้งมะพร้าวสีทองมะพร้าวด่างมะพร้าว
ครับผม แปดสาม
อะไรแฝดสามแล้วก็มะพร้าวอะไรนะ
มะพร้าวแคะ
แคะนะครับผมวันนี้รายการเกษตรก็ต้องขอบคุณน้องออดอีกครั้งหนึ่งในการ
อืมใช่ ครับผม
ให้ความรู้และแนะนำนะครับมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะครับและข้อมูลดีๆให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการเกษตรกล้วยวันนี้เกษตรกล้วยต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณน้องออดครับสวัสดีครับแล้วเจอกันในช่วงต่อไปกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวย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 
สวัสดีครับพี่ยุทธ สวัสดีครับ
โอ้ยเนี่ยเขาคือดังเนี่ย YouTube ผู้ดังอยู่นี่แล้วยิ้มเปื่อยๆบ่าวยุทธพาจวดเด้อติดตามเด้อ